ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงวันเดียวนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นจากการที่เรามีเป้าหมายที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ แล้วลงมือทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอความพร้อม เนื่องจากว่าการรอความพร้อมนั้นสมองของเราค่ะจะห้ามบอกว่าสิ่งใหม่อย่าทำเดี๋ยวไม่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวล้มเหลว หรือเดี๋ยวคนมาสบประมาทเอาหลากหลายความคิดค่ะ ที่ในสมองของเราเก็บประสบการณ์เอาไว้ ดังนั้นเมื่อรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความกลัวหรือเรามีความต้องการที่จะทำอะไร หรือมีเป้าหมายให้ลงมือทำทันทีนะคะ แล้วสานต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆเก็บความสำเร็จในทุกๆวัน แล้วความสำเร็จของคุณค่ะ ก็จะยิ่งใหญ่เกิดขึ้นใกล้ตัวคุณค่ะ บางทีสิ่งที่คิดของคุณนั้นไม่ใช่สิ่งที่การลงมือทำให้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายแต่ถ้าคุณลงมือทำแล้วคุณจะเจอเทคนิควิธีการ หรือผู้คนที่เข้ามาช่วยให้ความรู้ และสนับสนุนให้ความฝันของคุณประสบความสำเร็จจงลงมือทำทันทีเลยนะคะ และสิ่งหนึ่งค่ะที่คุณขาดไปไม่ได้เลยก็คือการจินตนาการถึงความสุขความสำเร็จของคุณเพื่อเป็นเป้าหมาย ดึงพลังให้คุณมีแรงในการลงมือทำในทุกๆวันนะคะ การจินตนาการว่าคุณมีเงินเข้ามาในบัญชี คุณมีงานที่มีความสุข คุณมีผู้คนมาสนับสนุนต่างๆ เยอะแยะมากมายค่ะ ลองดูนะคะ เทคนิควิธีการนี้มีความสุขกับการลงมือทำทุกวันเลยละค่ะ